เป็นลูกกำหนด
ฟังฟัง
ความสำคัญของมันคือน้ำหนัก
แบ
อ่า
ใช่ไหมฮะน้ำหนักแล้วก็จุดตก นะฮะ มันจะไม่เหมือนกับการ full swing ดังนั้นน้ำหนักกับ ทิศทางต้องมาก่อนใช่ไหมครับ
พี่ฟ้าก็ต้องฟัง ฮะ
แล้วก็
น้ำหนัก โทษนะครับโปรนิดสงสัยครับ
ครับ
น้ำหนักเนี่ย ชิปเนี่ยชิปถึงธงหรือชิปไปหาที่ตกครับ
หาจุดตกครับ
อ่า สมมุติธงเหลืองตรงนี้ แล้วตกตรงไหนครับโปรนิด
เรา ตอนนี้ง่ายที่สุดก็คือแบ่งครึ่งก่อน
อ่า
ครึ่งฮะเราอาจจะมองกะ ธงเหลืองใช่ไหมเป่า ทุกคนครับกะครึ่งหนึ่งครึ่งทาง
อ่า ตรงนี้ป่ะครับ
ครึ่งทางคือ
ไม่ตายสิ
ตรงนี้ป่ะครับ
ใช่นะครับ
ตรงนี้นะครับ
ใช่
อ่า
ครึ่งกลางที่เราจะตก
เพราะว่าอะไร ต้องตกตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับโดยประมาณ
โอเค
วันนี้สองมาโดมเลย
เราจะไม่ไปธงนะครับ ฮะ เพราะว่า ถ้าเราไปธงเนี่ย
มันต้องเผื่อลูกวิ่งด้วย
โอกาสลูกที่